สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์พาคุณลูกค้าดูงานเป็นชุดกระทะโรตีจากทางร้านนะคะ ชุดกระทะโรตีในคลิปนี้จะเป็นรุ่นฐานจาน ซี สามสิบ ค่ะ ซึ่งเราจะจัดเป็นเซตนะคะ จะมีหลากหลายฐานให้เลือกนะคะ ตัวแปรจะอยู่ที่ตรงฐานแก๊สค่ะว่าคุณลูกค้าจะถูกใจแบบไหน มีทั้งฐานที่เป็นสแตนเลสนะคะ ฐานบังลมเหล็ก แล้วก็จะเป็นฐานในรูปแบบนี้ค่ะ ในรูปแบบนี้จะเรียกเขาว่าจาน ซี สามสิบ นะคะ ซี สามสิบ คือไส้ด้านในค่ะ ไส้แก๊สด้านในสีเขียวนี้เป็นแบรนด์ของ จี แม็ก นะคะ แล้วก็จะมีจาน ซึ่งจานรอง ซี สามสิบ นะคะ จะมีน้ำหนักค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นเหล็กที่หนามากค่ะ
มาขอวาว
ในรูปแบบนี้นะคะลูกค้าสามารถเอาไปเจาะกับเคาน์เตอร์
วาวอย่าเพิ่งแกะ วาวใส่ห่อมาเลย
หรือว่าเจาะกับรถขายโรตีได้เลยค่ะ แล้วก็เอาไปวางนะคะ เขาก็จะมีหน้าที่เสมอกันกับตัวเคาน์เตอร์ที่วางขายนั่นเองค่ะ สามารถนำไปดัดแปลงได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นวาล์วหมุนค่ะ ใช้ในการหมุนปรับแก๊สนะคะ รูปแบบของวาล์วหมุน ตัวนี้ระยะยาวมีอะไหล่แยกจำหน่าย ทางร้านจะมีการเช็ควาล์วให้ก่อนจัดส่งนะคะ หลังจากนั้นคุณลูกค้าได้ของไปสามารถนำไปใส่เองได้เลยค่ะ น็อตสองตัวตรงตำแหน่งนี้นะคะ ในส่วนของวาล์วแก๊สทางร้านจะมีการรับประกันให้หนึ่งเดือนค่ะไส้รุ่นนี้นะคะ ซี สามสิบ จะเป็นไส้ประเภทแรงดันต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหากลูกค้าซื้อเฉพาะเป็นชุดกระทะไปนะคะ แล้วไปหาสายพ่วงเองนะคะ ลองเช็คดูก่อนว่าหัวปรับที่จะนำไปใช้ควบคู่เป็นแรงดันต่ำหรือไม่นะคะ ต้องใช้เป็นแรงดันต่ำที่ควบคู่กันนะคะ ใช้กับหัวปรับแรงดันต่ำนะสำหรับปากเตานะคะ รุ่นนี้หลังจากที่ใส่บังลมเข้าไปนะคะ เขาจะกว้าง สิบสอง นิ้วค่ะ ปากอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว เตารุ่นนี้เอาไปเจาะเคาน์เตอร์ได้ หรือว่าสามารถวางบนโต๊ะได้เลยค่ะ แต่โต๊ะต้องเป็นสแตนเลสหรือเหล็กที่ทนความร้อนเท่านั้นนะคะ เตาของเราพร้อมแล้วนะคะ จะลองยกกระทะวางให้ชมค่ะ ซึ่งกระทะนี้นะคะสามารถเลือกได้นะคะ เราจะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ไซส์ค่ะ ในคลิปนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ นิ้ว ในรูปแบบแอ่งโค้งนะคะ ซึ่งกระทะเลือกได้ สิบหก นิ้ว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบสอง นิ้วเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งได้เลยว่าจะเอาแบบไหน เอาแบบหน้าเรียบนะคะ หรือเอาแบบแอ่งโค้งแบบนี้ราคาเท่ากันนะคะ หรือจะซื้อเฉพาะกระทะอย่างเดียว หรือชุดเตาอย่างเดียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ มีแยกจำหน่าย ในส่วนของสเปคงานนะคะ ความหนาของกระทะนะคะ กระทะโรตีหนา หก มิลค่ะ วัดขนาดของหน้ากระทะให้ชมนะคะ หน่วยเป็นนิ้วค่ะ ตัวนี้ ยี่สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีหูจับด้านข้างค่ะ มีการเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วสวยงามแข็งแรงนะคะ ตั้งแต่ขนาด สิบหก สิบแปด ยี่สิบ นิ้วจะมีหูเดียวแบบนี้ตั้งขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นขนาด ยี่สิบสอง นิ้วใหญ่มากนะคะ เขาจะมีหูสองข้างค่ะ ตัวงานกระทะนะคะ เป็นกระทะใหม่ มีการขัดหน้ากระทะให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ผ่านการเผานะคะ ซึ่งลูกค้าก่อนเอาไปใช้งานสามารถนำไปเผาก่อนค่ะ แล้วสีของหน้ากระทะเขาจะเข้มขึ้นนะคะ ทางร้านจะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นแถมให้ มีใบรับประกันให้ค่ะ ถูกใจชุดนี้แคปรูปไว้ได้เลยนะคะ ชุดนี้เรียกว่าชุดกระทะโรตีรุ่นฐานจาน ซี สามสิบ ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ทางร้านของเรายังจำหน่ายเป็นอะไหล่แก๊สหลายรายการนะคะ เตาขนม เครื่องครัวสแตนเลสค่ะ ในส่วนของชุดเตาขนมนะคะ จะจัดเป็นชุดจะมีเป็นฐานแก๊สนะคะ แล้วก็ตัวกระทะนะคะ ซึ่งในชุดจะได้เฉพาะเตานะคะ จะไม่ได้รวมสายพ่วงแก๊สนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าถ้าซื้อเป็นชุดเตาจากทางร้านนะคะ ต้องการสายพ่วงแก๊สเพิ่มนะคะ สามารถขอซื้อเพิ่มได้ตามความสะดวกเลยค่ะ ส่งพร้อมกันได้เลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีจัดส่งทั่วประเทศ หรือสะดวกสามารถเดินทางมาซื้อเองที่หน้าร้านได้เลยค่ะ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สำหรับการสั่งซื้อนะคะ ในเรื่องของการชำระเงิน สามารถโอนซื้อได้แล้วก็เก็บปลายทางได้ค่ะ ลูกค้าใหม่เก็บเงินปลายทางนะคะ จะมีค่าบริการบวกเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ และทางร้านจะมีการขอมัดจำค่าส่งก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ แล้วไปจ่ายที่หน้าบ้านอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถูกใจเป็นสินค้ารายการไหนจากทางร้าน สามารถแคปภาพไว้แล้วทักแชทได้เลยค่ะ ชมผ่านทาง YouTube สามารถแคปรูปแล้วทักเข้าไปยัง ไลน์ แอดฝ่ายขาย ไอ ดี แอท เอ ดี ดี เลขแปด ค่ะ ใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ ชอบตัวไหนแคปรูปทักแชทได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สะดวกเดินทางมารับของเองที่หน้าร้านนะคะ ก่อนเดินทางสามารถโทรเช็คกับทางร้านก่อนได้เลยค่ะ เบอร์ที่ให้ไว้หน้าเพจนะคะ โทรในเวลาทำการได้เลยค่ะ